ครับนี่ก็อีกขั้นตอนหนึ่งครับ เป็นรองเท้าต้องมีตรงนี้ครับถ้าบ่มีตรงนี้เป็นไปบ่ได้ครับ นี่ก็คือ พับกล่องใส่รองเท้านะครับ นี่ครับ ปั๊บปั๊บไปแบบ ก็จะมีปุ่มมีรูให้ สอดนะครับ มีมาร์คครับ ครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็พับลง เป็นกล่องใส่รองเท้าประมาณนี้ครับ นี่ครับ เป็นแผ่นแบบนี้ครับ พับฝาก่อนครับ นี่ครับ พับฝาแล้วก็ปึ๊บ เสร็จแล้วก็มาพับข้าง พับตัวนี้ขึ้นครับก็สอดรู สอดทางนี้เสร็จก็มาสอดทางนี้ครับ ใกล้แล้วครับใกล้เป็นกล้องแล้วครับ ที่นี่ก็มาพับลง ก็สอด เข้ารูนะครับรู สองข้างครับ ง่ายๆครับปึ๊บ แค่นี้ครับ เป็นกล่องรองเท้าครับนี่ครับ เป็นแผ่นมาแบบนี้เลยครับ อันดับแรกก็ต้องพับฝาก่อนครับนี่ครับพับฝาแบบนี้ นี่ครับเป็นลักษณะแบบฝาก่อน ฝาก็มาพับข้างก่อนครับ ลงมาพับข้างแล้วก็มาพับ ใบปึ๊บ ครับแค่นี้แล้วครับ อีกสักใบครับสักใบ ก็จะมีรูสอด ตรงนี้นะครับ พับแล้วก็แย่เข้าไปเลยครับ ครับแค่นี้ครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ